สวัสดีค่ะ อ๋อ
หายยัง
หายแล้ว
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่องสาวนุ่นดั้มซิ่งนะคะ
วันนี้เราจะไปสอยดาวนะคะ
ไป เดี๋ยวเราจะไปซอยดาว
มาดูกันค่ะว่าเราจะได้อะไร ไป
ไปดูการแต่งตัว
หญิงไทยใจงามค่ะ
ทุกอย่างดีหมดยกเว้นรองเท้า
เนื้อ เนี่ย <laughs> จ้ะ
ต้องถือกล้องนี้นิ่งนะแต่กล้องถือให้มันดีๆนะคะแต่กล้องไม่งั้น
ของขายเยอะมากค่ะ ส่วนมากมีแต่เสื้อแม่ <laughs> เสื้อลูกไม้
เหงื่อออกมาอันนี้เตอ
ออร่าของเธอมันกระแทกตา
เรารู้สึกว่าแบบ เราขาวกว่า <laughs>
ตอนนี้พ่อพาลูกสาวฉันไปไหนไม่รู้
หูพ่อพาเดิน
สงสัยไปอยู่แถวๆของเล่นนั่นแหละดูไป
ไปไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวกลับมาเราก็จะแวะโซนแบบ
นี่นะคะร้านขายผ้าถุงก็มีค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ของเยอะมาก
เราจะไปลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะสอยดาวได้อะไร
เดี๋ยวเราจะมาดูน้องนุ่นดั้มซิ่งนะคะ
เราจะมีดวงดีๆเหมือนเขาไหม
ว่าจะสอยดาวได้อะไร
เราเขียนลงทานว่าร้านน้ำสาวนุ่นดั้มซิ่งแล้วก็ทีมงานรถบรรทุกนะคะ
เลี้ยงที่โรงสอยดาวก็เรียนเชิญนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเราขายจะคือโรวิงมากเลยตอนนี้
แรกเลยนะครับอปพรที่ดูแลเรื่อง การจราจร
เอ้ยยายบานสนามเฮยตัวบานสเรเด
นู่นไง
ใช่
พ่อสอยดาวได้อะไร
แม่ทอง
นี่นะคะทุกคน
กระเป๋าสีทอง งามค่ะคุณแม่ค่ะกระเป๋าสีทองงามค่ะ ใบละ50 บาทนะจ๊ะสอยดาวของเรา
เอาสอยดาวตรง
ล้วงไข่เลยลูกล้วงไข่เลย
บัตรฝั่งนู้น
หยิบมาเลยลูกอันไหนจักรยานอันไหนหยิบให้เลยเร็วโอ้ย
เองเอากี่
เอาหนึ่ง
หนึ่ง
หยิบเลยลูกหยิบเลยค่ะหยิบเลย ขอให้ได้จักรยานกลับบ้าน แบงค์สีม่วงๆควักออกมาเลยค่ะคุณแม่ค่ะควักออกมาเลยค่ะ ยี่ลานะยายเอ้ยยายไปเอาเรื่องมุมเวทีมันมารำให้ยาย บ้านรางวัลสอยดาวหอยกันเวทีนโตรเอ็นุนใจนุนดะบ้านมาเพลงมาใหญ่โคโยตีเจ้ามือ
ให้เขาจับก่อนนะ
มาดูนะคะว่าน้องนุ่นจะได้อะไร
พัดลมเอาไป ตัวเล็กได้พัดลมไปแล้วเย้หมานมากเลยนะคะมาให้คุณแม่นะคะให้คุณแม่ได้พัดลมออกไปแล้ว เห็นไหมบอกแล้วว่าเด็กๆจะมือหมานสวะหน้ามือจ้าบานพัดลม ได้เบอร์อะไรคุณเติ้ล
ไม่ได้แล้ว
พัดลมฮีตาปี้สีชมพู
ไม่เคยอาบน้ำใช่ไหม
กระติกน้ำเบอร์19ค่ะคุณเติ้ล
หน้าหูหิ้ว
15ค่ะ15ตู้เย็นเบอร์ 15 จ้าพัดลมออกไปแล้วหนึ่งเครื่องนะครับสีชมพูหวานแหววเชียววันนี้
เราไม่เคยอาบ เราจะมาดูเจ๊นัน
ฝีมือตัวเล็กนะจ๊ะล้วงหายเจอ เบอร์15นะตู้เย็นสีแดงๆออกไปอีกหนึ่งเครื่องจ้าเรียนเชิญเลยนะจ๊ะเรียนเชิญเลยอย่ารอช้านะจ๊ะอย่ามัวลังเลนะจ๊ะรีบมาทางด้านนี้เลย
ฮะ
พัดลมไปออกอีกเครื่องแล้วเย้ น้องมือจ้า พัดลมออกไปอีกหนึ่งเครื่องนะครับตัวนี้เบอร์อะไรนะเบอร์9ใช่ไหม พี่ตะปีเบอร์9ออกไปอีกหนึ่งเครื่องนะจ๊ะ
เขาไม่เคยอาบน้ำใช่ไหม
พิธี คุณพระพุทธ
บอกแล้วว่าของรางวัลเรามีแต่ชิ้นใหญ่ๆนะจ๊ะอย่ารอช้ารีบๆมาเลยพอเครื่องพอพัดลมออกนี่จะออกแบบติดต่อกันเยอะมากเลย
เคารพ
อุ้ยคุ้มค่าเฮ้ยยายมารวยบันกาปรำกโลบันพัดลมมากรึงแต่ตินาบานแต่ยายเอ้ยเมียแต่ว่าสตนุไปย่างปะนะเฮ้ย
ทอง พระภิกษุสงฆ์
พัดลมหนึ่งเครื่องนะคะคุณยายแล้วก็ได้กออีกนะจ๊ะ
ที่
ยายโยพัดลมตัวดีเบอร์
ไปค่ะ
เดินทางมาร่วม
ไอ้ตรูจะตรูเทลิมเลยยาย
นี่นะคะ หมด
พิธ
เด้อไอ้เจีย
150 บาท
ี
โอ
ลงอุโบสถสามัคค
ขอบคุณนะคะกาแฟร้อนๆเอาใจคุณครูนภัสสรเอาใจคุณครูนันทนา
ี ใน วัดบ้านทำนบ ตำบลกันตัวรำพวนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
ขอบคุณค่ะ พัดลมหมายเลข 005 ออกอีกหนึ่งเครื่องจ้า
ซึ่งใน วันนี้ก็
อุ้ยพัดลมออกสองเครื่องแล้วอะ
ตรงกับ
กด stop ไว้ก่อนดิ
หมายเลข 5 จ้าพัดลม
ที่เป็น
วันของพระพุทธญาติโยมสาทุกคนทุกท่านที่
ขาว
เดินทางมายังบริเวณวัดบ้านคำค้อมแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมของค่ะ อันนี้ขายนะคะขาย <laughs>
มีความสับสน ซ้ายขวาหน้าหลังว่า อาจจะต้องไปตรงไหน มาตรงไหนแล้วก็
คนสกปรกก็จะได้แบบนี้ค่ะ
ไป วาง
แม่ครูถังกระมัง
เรื่องของทางเรื่องของการทำบุญในสถานที่ตรงไหน เพราะฉะนั้นตอนนี้ญาติโยม ทั้งหลายได้
อันนี้โซนเด็กน้อยค่ะ
เดินทางมาก็เริ่ม
ของเล่นเยอะแยะเลย กระเป๋าก็มีนะคะ
เข้าสู่มายังบริเวณ
แว่นตา
มณฑลพิธีโดยมีกองอำนวยการชั่วคราวซึ่ง
เนี่ยเสื้อเนี่ยสวย
มันใหญ่อะ
ตรงนี้อยู่ด้านข้างอุโบสถ
เจ็บ
ฝั่งนี้ก็จะมีข้าวของกองอำนวยการ
หมวกก็มีนะคะทุกคน
เพราะฉะนั้นก็ก่อนที่จะนะครับก็ขอถวายในความ ยินดี
เราจะมาดู เราจะมาหากระเป๋าตังค์ใหม่
ที่ เดินทางมาถึงโดยก็ ที่
กระเป๋าตังค์
มันใหญ่เกินอ่ะ
อุโบสถก็จะมี
เนี่ย อันเนี้ยละตอนพอดีเลย
ใหญ่อ่ะ
ไม่ มันเป็นทรงซิปไง ถ้าเป็นซิปเดียวอย่างเงี้ยคือ
แต่ถ้าแบบนี้มันก็ใหญ่เกิน
ไปค่ะ
หมดแล้วอ่ะไม่มีอะไรเลย
มีแต่พวก โซนของเล่นเด็กน้อยนะคะ โซนนี้พาลูก <laughs> โซนนี้พาลูกมาไม่ได้นะคะ <laughs>
ซื้อให้จิมเล่น
ต้นเท่าไหร่
40 บาทเอง
ถูกก็คืน
เราจะซื้อไปให้ไอติมเล่น
ซื้อไปให้หลานนะคะ
เอาอัน เอาสัมภาระ
ได้แล้วค่ะ 40 บาทค่ะ
กลับมากันแล้วกันเด้อแก้ปวด
เดี๋ยวจะซื้ออันนี้ให้เจ๊ไอติมนะคะ
ใครปวดปวดเมื่อยกันอยู่คุณแม่นะ
รถพ่วง
ได้ของปวดหลังปวดเอวกันอยู่นะมีโอกาสมีเวลากันแล้วแวะมาสอบถามกันได้เลยคุณนะ
เราไม่มีแบงค์
เรามีบริการครับให้ท่านได้ผ่านได้นวดได้ใช้
เดี๋ยว
พอไหม
ระวังรถด้วยนะคุณแม่เด้อรถใหญ่มานะแม่นะ ระวังรถกันด้วย ระวังรถกันด้วย
เอาหอบค่ะหอบ
มีโอกาสกันแล้วแวะมาดูกันก่อนเลยคุณนะครับปวดกันอยู่ตรงไหนคุณแม่จ๊ะ
40 บาทเองเราซื้อที่เขมรนั่น
ใครปวดหลังนวดหลังใครปวดเอวนวดเอวเด้อคุณแม่เด้อ
80 บาทเล็กกว่าอันนี้ด้วย
ขวาดีด้วย
ระวังรถกันนะครับผมเดินชิดติดขอบถนนกันนะคุณอานะ มีโอกาสกันแล้วเชิญเลยคุณอาครับมาถึงกันแล้วอย่าลืมครับแวะมาดูแลสุขภาพแวะมาดูแลร่างกายกันก่อนเด้อคุณอา
ซื้อไปเล่นเองนะคะ
ครับมีโอกาสกันแล้วคุณอาเดินมาสอบถามกันนะคุณอานะมาถึงกันแล้ว ใครปวดหลังใครปวดเอวคุณอา ใครปวดข้อใครปวดกระดูก ท่านจะบอกเส้นยึดเส้นตึงกันอยู่คุณอาปวดกระเบนเหน็บเจ็บสันหลัง
ผู้ใหญ่บ้าน
ใครที่
เดี๋ยวเราจะมาซื้อทองให้น้องนุ่นกันนะคะ <laughs> เอาเส้นไหนเลือกเอา
ขาปลายเท้ากันอยู่คุณอา ท่านใดที่บอกแขนขาไม่ค่อยมีแรง
เข็มขัด
เนี่ยเข้มขัดเฉย
เป็นประจำ วันนี้มีโอกาสคุณอาเดินเข้ามาสอบถาม มาต้องลองทานต้องลองนวดกับที่นวดบริการ
อุ้ยนี่ไง เขาหาที่ใส่ กระเป๋าพระ
อะไร
เอาใส่พระนะแต่พระยังไม่ได้ห้อย
ที่ใส่พระ
ไหนนะเลือกเอาเลย
ห้อยกับคอหรือห้อยกับรถ
ห้อยรถก็ได้
ถ้าห้อยรถก็เอาอันยาวๆหน่อย เนี่ยบ้านคันนี้ก็พอดี อันนี้มันยาวเกิน
เส้นละกี่บาท
ไหนหนู รุ่นนี้89มีข้างหลัง แขวนหน้าหลัง
ถ้าแบบนี้
อย่างนี้59อย่างนี้39 ตัวนี้ตะขอใหญ่นี่ตะขอเล็ก แล้วลุงเอาออก
จ้ะ
คนอยู่
เอาไปใส่พระ
นี่บอกว่า
ฮัลโหล
เส้นนี้นะหนูเนาะ
นี่เกือบเดินเกือบถึงแล้ว
ฮะ
อยู่ตรงโบสถ์เนี่ย
นี่แค่นี้แหละมันจะใหญ่
ใคร
ทีนี้
เอาทอนตังค์ครับวันนี้
ได้แล้วนะคะ
ใครแม่เหรอ
ฮะ
แม่เหรอ
อยู่ด้านไหน ค่ะ สัมภาระเยอะหน่อยนะคะ อันนี้แค่รอบแรก <laughs> ไปค่ะเราจะไปที่โรงทานนะคะ
เยโบได้กระมังนะคะ
ดูเจ๊ใหญ่นะคะ
อะไร สแกนแล้ว
ពីដើមដល់เราព្រះគ្រូមហាចម្រើន พัทธจารี นี่ก็បានមានប្រយោជន៍ជាដើម្បី นำเส้นបានទីផ្សេងเส้นបានចាំទេល្អសូមអភ័យទោសផងនេះ ว่า
พรุงพลัง
បានញោម
นี่นะคะโรงทานของเรา
โยกองบอนโนโรก็จำนวนปัจจัยก็เจริญหายลังบักบัดโยม ประจงก็สุขอนุโมทนานำเราวันนัดสันตุ้ยพองวันโย ปัจจัยปัจจัยโยตุ้ยรน กำลังตาเจ้าโมวัดสรุปนกโมทนาโย สรุปเลย ฮะ วัดสว่างอารมณ์หนออ๋อเราเปรียบครูพระ ครูพระวัชระวัชระยาโน
คุ้มไหม คุ้มไหมนี่
เจ้าคณะตำบลประสาทพนม
กันนั่นแหละ
เจ้าวัดวัดสว่างอารมณ์
ลุงน้อยได้ทั้งพัดลมแล้วก็ผ้าไหมอ่ะ
บานโย กองบุญกองผ้าป่ามาร่วมพิธีสังฆกรรมอุโบสถจำนวนปัจจัย 2,100 บาทขอ
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ